สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป FunCrush นะครับ ก็เป็นแอปใหม่นะเพิ่งเปิดมานะครับ ให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม พรุ่งนี้ก็ครบ หนึ่ง เดือนพอดีนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับ อ่ะ ก็เข้าไปดูส่วนของแอปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ อ่ะ อ่า ตัวนี้เนี่ยมีเชิญเพื่อนนะครับ มีเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะได้ สี่หมื่น เหรียญต่อ หนึ่ง คนนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ย สามหมื่นห้าพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะ อ่ะ ในส่วนของการถอน ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถอนเข้า True Money Wallet นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูถอนนิดนึง อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี อ่า ช่องทางการถอนมี สอง ช่องทางนะครับ มี True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะครับ ใช้คะแนนก็คือ สามล้านห้าแสน คะแนนนะครับ ก็ สามหมื่นห้าพัน อ่า สามหมื่นห้าพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อ่ะ ซึ่งส่วนของการเล่นนะครับ ผมเพิ่งเล่นผ่านด่านมาก็คือ อ่า สี่ ด่านนะ ก็เป็นการเล่นเกมนะครับ อ่ะ มันจะมีตัวนี้นะครับ ผ่านด่านที่หนึ่งได้ ห้าร้อย ด่านที่สอง หนึ่งพัน นะครับ ด่านที่สาม สองพัน ด่านที่สี่ ก็คือ สี่พัน นะครับ ถ้าด่านที่ห้าก็ แปดพัน นะครับ มันก็จะเลื่อนลำดับไปอย่างนี้นะครับ อืม อ่ะ ตัวนี้อ๋อ มันเพิ่ง ผมเพิ่งผ่านแค่ stage แรกนะ อ่ะ ก็มาเล่นไป มันก็จิ้มนะครับ มันจะ อ่ะ ให้เอา สาม ตัวมาอยู่ในช่องตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า เจ็ด ช่องนะครับ ถ้าช่องที่แปดแล้วมันไม่ลงตัวก็มันจะ game over นะครับ แล้วก็คลิกไป อืม ก็เลือกไป อ่ะ จิ้มไป อ่า อันนี้ผมพยายามจะระวังนะ เพราะผมตายด่านนี้ค่อนข้าง ค่อนข้าง สามสี่ รอบแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาลูกแพรก่อน อ่า ลูกแพร อ้าว เดี๋ยวนะ แอปเปิล อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ช่องมันเกิน เดี๋ยวเอาใหม่ นี่แหละผมตายด่านนี้ค่อนข้างบ่อย อ่า เพื่อนๆดูผมเลยอาจจะหงุดหงิดนะ เล่นง่ายขนาดนั้นมึงยังตาย อ่า เดี๋ยวค่อยเพื่อนๆมาเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีเราก็ดูไม่ทั่วถึง อ่ะ เดี๋ยวลืมดูช่อง โอเค เอาลูกแพรก่อน กล้วย โอเค ช่องจะได้ว่างเยอะนะ มาจิ้มไป อืม แครอท โอเค อันนี้มีเสียงในเกมนะ แต่ว่าผมอาจแบบไม่มีเสียงภายในเกมนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียง โอ้ เกือบตายแล้ว อ่ะ แอปเปิล เดี๋ยวเอาเชอร์รี่ก่อน อ่ะ มาตัด อ่ะ ลูกแพรไป อืม แอปเปิลมา อ่ะ กีวี อ่ะ สับปะรด อ่ะ มะนาว เลมอน อ่าอ่ะแครอทพอดี เดี๋ยวนะอ่าลูกแพร อ่ะกีวี อ่ะเอาเดี๋ยวเว้นละ โอเคได้อยู่ อ้าวชิบหายแล้วทีนี้ อ่ะน่าจะได้เลมอนเดี๋ยว อ่ะกล้วยต่อ อ่ะสับปะรด เดี๋ยวเฮ้ย อ้าวชิบหายละ เฮ้ยได้แครอทอยู่ อ้าวเวรงานเข้าแล้ว โอ้โห ไม่ได้อยู่ เอาแล้วไง งานเข้าแล้วแหละ ดูมัน เออได้อยู่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเชอร์รี่ก็ เชอร์รี่ไม่น่าได้อะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้จริงอ่ะ กดปุ๊บนึกว่ามันจะเจอเชอร์รี่เลยแล้วอีกสองช่องเราก็กดนี่นี่นี่แล้วก็อ๋อแต่ว่าไม่ได้อะ โอ้โหกล้วยก็ไม่เจอ เรียบร้อยครับ แต่ว่าจริงๆมันก็กดอันนี้ได้นะฟื้นคืนชีพแต่ว่า อ่าเหมือนมันเหมือนจะลบการ์ดออกสามใบแต่ว่าถ้าเล่นใหม่เนี่ยก็รีใหม่แต่ถ้าเรากดคืนชีพมันก็จะลบไปสามใบแต่ว่าต้องดูโฆษณานะครับ อ่ะขอเล่นใหม่แล้วกันนะ ตั้งหลักใหม่ก่อน อ่ะ พยายามเคลียร์ไปหลายๆช่อง อ้าวแอปเปิล อืมเก็บเชอร์รี่ก่อน กีวี อ่ะแครอท อ่ะสับปะรด อ่ากล้วยโอเคอ้าว เออเกือบไปละอ่าชิบหายละทีนี้ อ่ะแอปเปิล เคลียร์ไปทีละสีก่อน อ่ะเลมอนโอเค แครอท อ่ะเชอร์รี่ เดี๋ยวนะ อ่ะกีวีได้ไหมเนี่ยกีวีรอดไหม โอเครอดอยู่ อ่ะลูกแพร เกือบละ โอ้โหไม่เห็นเชอร์รี่ เอาเรื่องว่ะ มันเหมือนบังคับให้เรากดดูโฆษณาเลยครับ โอ้กล้วยก็ไม่รอดนะ อือฮึ อ่ะ มันก็ขึ้นมากีวีอีกรอบนึง นึกว่ากดตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นไอ้สับปะรด ผมก็ได้กดสับปะรดรอ อ่ะได้อยู่ โอเค เกือบตายหาละ เดี๋ยวดูไม่ชัดเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ เลมอนน่าจะได้มั้ง โอเค อ่ะ หมุน แอปเปิล กล้วย อ่ะ ได้ กล้วย โอเค เลมอน อ่า อ่ะ แอปเปิลได้ หรืออะไรอ่ะ อ่า ลูกแพร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้อนกันเยอะไปไหมเนี่ย อ่ะ สับปะรด เห็นแล้วไงทีนี้ มันอยู่ซ้อนกันอะ เอ๊ะ โอ้โห ไม่รอดอ่ะ มาเล่นอีกรอบนึงแล้วกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนมาโชว์โง่ให้ดูนะ คือยังไม่อยากดูโฆษณาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเล่นเสร็จผมค่อยกดให้ดูนะครับ ในส่วนของการดูโฆษณานะ ไม่งั้นไม่ผ่านนะ ไม่ดูโฆษณาดูละ คือเหมือนจะง่ายนะครับ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ เหมือนมันตั้งใจให้เราแพ้ อ้าว เชอร์รี่ โอเค อะโวคาโด เออ นึกว่าจะซ้อนกันเยอะๆก็ไม่ไหว อ่ะ กล้วยได้อยู่ อ่ะ สับปะรด เลมอน อ่ะ ทับทิม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน อืม อ่ะ เหมือนเคลียร์ช่องไปก่อน โอเค เห็นละ ผมว่าผมต้องรีบเคลียร์ อ่า พยายามเคลียร์ช่องว่างไปก่อน อ่ะ แครอทไปก่อน แครอท อ่ะ กล้วยไม่เจออีก เชอร์รี่ อ่ะ เจอเลมอนนะ โอ้โห มีกว่าสาม ไม่เจอกล้วยว่ะ ลูกแพรก็ไม่ถึง อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของแอปนี้ครับ มันเอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมต้องได้ดูโฆษณานะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ